มากำราบแชทผีแล้วสอนให้ AI รู้จักกลุ่มเป้าหมายที่ดีของเรา เพื่อปรับปรุงให้โฆษณาของเรามีความแม่นยำมากขึ้นกันนะครับ ล่าสุดครับ Meta มีเครื่องมือใหม่นะครับ เป็นการแชร์ข้อมูลเพื่อให้ตัว AI เรียนรู้ครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายที่ดีของธุรกิจเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มาดูวิธีการใช้งานกันครับ
เครื่องมือที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันซ่อนอยู่ในเพจนะครับ ต้องใช้คำว่าซ่อนอยู่เลย เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าไม่กดเข้าไปดูจะไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่เมนูขีด3ขีดนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาครับ เราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่าการแชร์ข้อมูลครับ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของเพจต้องเปิดสวิตช์นี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะแชร์กิจกรรมทางธุรกิจ ให้กับตัว Meta เขาเรียนรู้ครับว่ากลุ่มเป้าหมาย กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ใช่สำหรับเรา ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปถ้าเจอคนคอมเมนต์ป่วนๆมาให้กดแบนออกจากเพจได้เลย ส่วนที่2ครับคือการจัดการตัวกลุ่มลูกค้าใน Inbox หรือกล่องข้อความ ในกล่องข้อความของเรานะครับ เวลาเราเจอลูกค้าที่ใช่เราต้องสอนให้ AI รู้จักด้วยนะครับ วิธีการก็คือเข้ามาในแชทที่คุยกับลูกค้าที่มีคุณภาพดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดจุด 3 จุดมุมขวาบนตามลูกศรนะครับพอกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราแก้ไขตัวระยะข้อมูลและสถานะคำสั่งซื้อครับ ก็กดเข้าไปเลยว่าลูกค้าคนนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นสร้าง conversion แล้ว แต่ถ้าเป็นลูกค้าเกรดดีก็ใช้แค่คำว่ามีคุณสมบัติก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวสถานะคำสั่งซื้อก็กรอกเข้าไปเลยว่าเขาสั่งซื้อแล้วเขาชำระเงินเรียบร้อยแล้ว หรือจัดส่งแล้วใด ๆ ก็ว่าไป การที่เราไล่ทำอย่างนี้กับลูกค้าทุกคนนะครับ มันจะทำให้ AI รู้จักตัวกลุ่มเป้าหมายคุณภาพดีมากยิ่งขึ้น ในทางกลับกันครับ ถ้าเจอลูกค้าที่มาป่วนๆหรือลูกค้าคุณภาพไม่ดี อย่าลืมที่จะโยนไปที่สแปมด้วยนะครับ กดย้ายไปที่สแปมได้เลยนะครับ นอกจากการที่จะจัดการกิจกรรมตรงระยะข้อมูลลูกค้าแล้วเนี่ย การใช้ป้ายกำกับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ AI เรียนรู้ตัวกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพของเพจเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ลองไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ แล้วคอมเมนต์ feedback บอกกันหน่อยนะครับ ว่าตัว ad โฆษณาเนี่ยมันเจอกลุ่มลูกค้าที่ใช่มากขึ้นหรือเปล่าครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม Neung Thannithi ด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่ต้องการจะเรียนแบบเชิงลึกมากกว่านี้เนี่ยสามารถสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ได้เลย สมัครตอนนี้มีโปรโมชั่นลดทันที 1,000 บาทครับผม